เห็นนั่งหน้าเศร้า
นางนา
นั่งเหมือนคนมีปมนั่งอมทุกข์ยังไงก็ไม่รู้มีอะไรเล่าให้พี่ฟังได้นะ
ผมจะเลิกแล้วป่ะ
อยู่มานานมันก็หมดไฟ passion มันหมดอะว่างั้นเถอะ
คนละอย่างกันผมหมายถึงว่าผมอยากจะไม่อยากติดแล้วอ่ะ
ไม่อยากติด พี่ช่วยได้นิดหน่อยนะเดี๋ยวโอนเลยเดี๋ยวพี่โอนให้เอาตังค์ไปแล้วก็ไปใช้เขาไม่ต้องไปติดแล้ว
ไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้า
เรื่องอะไรกัน
ผมหมายถึงไม่อยากติดเหล้าติดเบียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่กินแล้วมันรั่ว
กินเหล้ากินให้มันเป็นพอประมาณเทชะลอให้พอประมาณ จิบจิบกินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเราเอางี้เดี๋ยวเผาหัวกับพี่2 ขวดไป
แทนที่จะมาช่วยใครปล่อยให้ผมอยู่กับพี่นานขนาดนี้เนี่ย
เอ้ามาแล้วมาแล้ว
ไอ้นี่ ไปไหนไปไหน
นั่งเลยน้องน้องน้องนั่งเลย
พี่ผมขอนะพี่
น้องรักนั่งเลย
ผมขอพี่ผมไปกินแล้วผมจะกินข้าว
โอ้ย
ผมไปกินข้าวนอนแล้วพี่ผมหิวข้าว
ทำไม
ผมไม่เอาพี่บอกพอแล้วพี่
ทำไม
ทำไมอะไร
ไม่มึงแต่งหน้าทำไมเนี่ย มึงรั่วปะเนี่ยฮะ
มาเมื่อกี้เข้าห้องน้ำพี่แล้วไปดูใน TikTok โจ๊กเกอร์พี่
ทำไม
มีคนมาเม้นบอกไม่ตลกเลยฮากี่โมง ผมก็เลยแต่งหน้าช่วยครับช่วงนี้ต้องเอาใจคนโซเชียลครับ
มึงก็อย่าไปอ่านเธอเยอะสิ
ไม่ผมก็เล่นเต็มที่แล้วพี่เขาบอกผมฮากี่โมงนะผมก็เลยเอาให้ตลกที่สุดเลยเอาใจเขาคนเดียวเลยพี่คนนั้น
มันหาของมันอยู่แล้ว
ไอ้หนู น้านี่เหมือนสุดแล้วท่านเลวัตอ่ะ
อุ้ยล่าสุดพี่ก็เพิ่งโดนนี่เขาบอกเจแปนเหมือนกว่าครับ
ก็อยากจะบอกกูไม่ได้เล่นเอาเหมือนไอ้หนู
ไม่เป็นไร
เราดูในความ
เฮ้ยแต่เขียนขนาดนี้อำเท่าไหร่ดีกว่าไหมเฮ้ยนั่นคิ้วหรือปลิง
เอาพี่อำอีกอำอีก
นี่ไฟหรือบัดหมา
เอาหน่อยพี่
ไฟหรือว่าหูดโคตรใหญ่เลยไฟไปแล้วไงไฟหมัดหมาไปแล้วไง เอานั่งดีกว่านั่งดีกว่าเฮ้ย
พี่ผมว่าพี่ผมจะกินข้าว
เฮ้ยอย่าหันข้างเยอะดูดิ
ทำไมนี่
มึงเคยเห็นกูมาดื่มหรือไงคนอย่างกูอะ
อะไร
ยากด้วย ทำไมอะ
อยู่ๆเข้าโบสถ์แม่ซะไง
กูเข้าก่อนเลย
เหมือนมุ่งมาเล่าเรื่องตัวเองเลย
แจ๊คเลย
พี่ผมไหว้พี่
พี่นุ้ยเนี่ยซื้อของเนี่ยที่หนูชอบแล้วพี่เนี่ยก็ซื้อสิ่งที่หนูเนี่ยอยากได้ด้วย
อะไรวะ
กินเลยแล้วใช้เลยไม่มีปัญหา นี่ไม้ใช้น้ำแข็ง
เย็นเชียบเลยเหรอ
เย็นเชียบเลย
โอ้พี่มันจะจางอยู่แล้วพี่ออกมาทำไมเนี่ยครั้งที่แล้วพี่ก็รองเท้านี่พี่ใหม่อีกแล้วอะครับ
วันๆตามแต่ชีวิตมันเนี่ยมึงเนี่ย
อะไร
นี่แจ๊คกินนี่พี่นี่ซื้อมาให้น้องเลยเนี่ยหมดนี่เลยน้อง
ผมว่านะพี่เดี๋ยวพี่หลุยซื้อมาเลี้ยงผมเหรอ
เนี่ยหมดนี่เลย
ตัง
ไม่ซื้อ
มึงเคยซื้อเลี้ยงใครบ้างชีวิตอะ ผมว่าไม่ใช่พี่หลุยหรอก
ฟังให้ดี เป็นคนซื้อไปซื้อมาด้วยตัวเองเลยนะแต่ตังนุ้ย
ก็คือพี่นุ้ยเลี้ยงไง
ไม่นุ้ยเลี้ยงได้ยังไงล่ะพี่เป็นคนซื้อ
แล้วมึงโกหกกูปะเนี่ยมึงซื้อของอะไรมาไม่มียี่ห้อเหี้ยเลยเนี่ย ฮะ นี่มึงไปเหมาที่ไหนมากูไม่รู้เลยยี่ห้ออะไร
ไม่
ทำไมต้องปกต้องปิดกัน
ไม่เพื่อนเพิ่งทำกิจการ
เอาเหรอ กินได้ใช่ไหม
ยังไม่ใส่โลโก้
ไม่ใส่โลโก้ นี่เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิงถูกทิ้งก็ลีโอ กินให้เต็มที่ขี้ให้เต็มโถ นี่คือพี่
ปวดร้าวเหล้าขาว
คอแข็งเหล้าขาว
ไม่ใช่
อันนี้เปลี่ยนแล้วปวดร้าวเหล้าขาว
ปวดร้าวเหล้าขาว
ถ้าปวดยาวๆต้องเหล้านอก
เหล้านอก เอ้า
ปวด
เดี๋ยวพี่ต่อนะ
ได้
เอาใหม่ด้วย
ปวดร้าวเหล้าขาว
ถ้าปวดแบบยาวๆก็ต้องเหล้านอก
นี่
ปวดนอกคอกต้องเหล้าปี
ไม่เป็นไรกลับดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่กินแล้วอะ
นุ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเมาเราก็ลืมแล้ว
เดี๋ยวมันจะดีขึ้น
หนูกินไป
ไป
เทต่ำๆนี่เดี๋ยวฟองเยอะ
จิบ
ผมนอนแล้วพี่ผมหิวข้าว
เปิดจิบก่อนจิบก่อน
เปิดงาน
เปิดงาน
พี่หลุย พี่เปิดร้านยางไม่เอายางมาเป็นกับแก้มให้น้องอ่ะ
เอ้ามึงกินยางในได้ไหม
เขาเปิดร้านยาง
ทำธุรกิจทำธุรกิจ
เอาเปิดร้านยางเปิดร้านยาง
ร้านอะไร
ชวนชื่นชวนชื่น
ร้านอาหารชื่ออะไร
อุดมซีฟู้ด
แล้วร้านยาง
ชวนชื่น
ทำไมชอบเอาชื่อเสียงพี่น้องมาหาแดกวะ
ปากดีแต่ดูเอาชื่อมึงอ่ะ
ชื่ออะไร
แจ๊สการยาง แจ๊สการยางกูนึกออกแล้ว
กว่าแจ๊สการยางอ่ะถามการยาง
กินเลยกินเลย
พี่ผมว่าไหว้พี่
พี่เขาอยากกินกันนะวันนี้มึงตามใจเขาไม่ได้ยังไงวะไอ้แจ๊ส
ถ้ามึงไม่กินนะมึงกับกูตัดพี่ตัดน้องกัน
กูไม่กิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเวร
พี่เข้าใจนะว่าเหล้ายามันไม่ดีหรอกเหมือนที่เขาบอกว่าอันว่าเหล้าหรือสุราหมาไม่แดก คนดันแปลกแดกได้ไม่อายหมาพี่ก็แปลกแดกด้วยซวยละวาหมาก็หมาพวกเราไม่อายทำไมเราจะแดกอ่ะ
ชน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 
ตอนมาเยอะเหลือเกิน
ตักชนชนชน
เฮ้ย นี่คือแจ๊ด
เฮ้ยแต่ก็
แบบนี้ดิวะน้องเอ้ย
ค่อยๆกินค่อยๆกิน ไอ้กับแกเลยแกเลยแกเลย
ทีเดียวหมดเลยเหรอ
ไอ้แจ๊ด
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแจ๊ดใส่แก้วดีกว่ามั้ง
แก้วอยู่นี่แจ๊ด พอแล้ว
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่าวะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันที่2มีบวชลูกชาย
เฮ้ยกลับเฮียอะไรน้อย นั่งก่อนดิวะกินก่อนกินด้วยกันก่อนดิ โถ่ไอ้
ฮัลโหล test
อะไรมึงวะฉี่เลยฉี่เลยฉี่เลย
ก็ไม่ต้องไปเล่น
นี่ไอ้ที่มึงอยากได้จากกูอะ ทิ้งไปเลยไอ้สัตว์เล่นได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ไปกับพี่รับลิเกไว้
ไปลิเกอะไรหลุยนั่ง ก็ชวนนะก็กินด้วยกันดิ
แจ๊ส
อะไร
กลับไปหาลูกสาวพี่ว่ะ
อะไรนะ
ต้องกลับไปหาลูก
โอ้ยตั๊กมึงเคยกลับเหรอชีวิตมึงอะ พูดสร้างภาพนั่งเลยกินเลย
หมดนี้กลับนะ
หมดนี้กลับ
โอเคเอามา
แก้เลยให้หมดทุก
แจ๊สพอเมาแล้วแม่งโคตรซิ่งว่ะ
โอ้โหโคตรวิ่งโคตรซิ่งอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรเมาจัดเดินสายอย่างแอดนะ เมลอนเมลอนเมลอนแคนตาลูปนี่
เมลอนเลย
เบื่อแล้วไงกินแคนตาลูปบ้าง
อ๋อ
ยายแรมยายแรม
ฮะ
ยายแรม
ยายแรมอีตอนสาวๆผมยาวตาคมทมใจ ฉันกะเหล่าเก่าก็ย้อนไป
เฮ้ยไปจะได้รีบกลับไอ้นี่เมาแล้ว
เร็วๆกินเลยกินเลยกินเลยโถ เร็วโดเน็ตโดเน็ตอ่ะ ไปกิน
หมดแล้วนะกลับแล้วนะกลับแล้วนะ
แล้ว
ก่อนด้วยน้อง
เอาอีก
ตั้ง3 ขวดแล้วน้องเลย
ขออีกชุดเดียวหมดชุดนี้กลับ
สัญญานะ
สัญญา
ไม่เช้านะ
โอ้
หมดแล้วกลับนะ
กลับอยู่แล้วนั่งเลยนั่งเลยพี่ นั่งเลย
หมดเนี่ยนะสี่หลังเลยเหรอ
เอาให้หมด
แดกจนปีหน้าเลยนะมึง
เอามึงชวนแวงบอกกูเลิกแล้วไง
เรามาตั้ง4 ลัง ลังแรกเป็นไง
ลังแรกลองกอง
ลังที่2
ลังสองมังคุด
ลังสาม
ลำไย
ลังสี่
ลิ้นจี่5 กี่โมง
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ